วัฒนธรรมองค์กรคุณค่าที่สร้างได้แต่หาซื้อไม่ได้ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของเขียนแค่พฤติกรรมคงไม่สามารถทำให้วัฒนธรรมองค์กรสำเร็จได้ มีหลายองค์กรตอนนี้ที่เริ่มที่จะเอาค่านิยมองค์กรมาเชิญวิทยากรไปบรรยาย เพื่อสอนเทคนิคการเขียนพฤติกรรมที่จะนำไปปฏิบัติได้ ผมก็ถามเขาว่าแล้วสุดท้ายปลายทางของวัฒนธรรมองค์กรต้องการอะไรครับ ต้องการแค่พฤติกรรมที่เราเขียนไว้แล้วคนทำตามนั้นใช่ไหม ถ้ามีคนมีพฤติกรรมตามที่เราเขียนไว้ แสดงว่าค่านิยมองค์กรบรรลุเป้าหมายใช่ไหม ต้องบอกว่าวัฒนธรรมองค์กรจริงๆเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อน vision mission หรือเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ขององค์กร แต่ที่ผ่านมาเราให้ความสำคัญกับการทำเรื่อง core value หรือวัฒนธรรมองค์กรน้อยเกินไป คือแค่มอบหมายให้ทาง เอช อาร์ หรือคนที่เกี่ยวข้องไป implement ตัวค่านิยมองค์กร ทุกคนก็กระโดดไปที่การเขียนหรือกำหนดพฤติกรรมที่คาดหวังนะกำหนดพฤติกรรมที่สอดคล้องกับกับค่านิยมองค์กร ซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมถือว่ามันน้อยเกินไป ไม่เพียงพอที่จะทำให้ค่านิยมองค์กรเกิดเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่ดีและยั่งยืนได้นะครับ